อนุทินเร่งออกกฎหมายให้ รัฐ รับคืน ปืนเถื่อนสิ่งเทียมอาวุธปืน นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เร่งออกกฎหมายให้รัฐ รับคืน ปืนเถื่อนสิ่งเทียมอาวุธปืน ขอผู้ครอบครองให้ความร่วมมือเล็งออก พระราชกำหนด ไม่งั้นก็เป็น พระราชบัญญัติ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงความคืบหน้าในการออกกฎหมายนิรโทษกรม คืนปืนเถื่อน ว่ากำลังเร่งรัดให้เร็วที่สุด เมื่อวานเป็นมติคณะรัฐมนตรีไปแล้ว และเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชัดเจนแล้วว่า ต้องดำเนินการในเรื่องของการควบคุมอาวุธปืนอาจจะออกเป็นพระราชบัญญัติ พรบ หรือพระราชกำหนด พระราชกำหนด ขึ้นอยู่กับว่าแบบไหนจะเร็วกว่าก็น่าจะเป็นอย่างหลังเราจะให้ผู้ครองปืนที่ไม่มีทะเบียนหรือปืนเถื่อน เอามามอบให้ราชการทางกระทรวงมหาดไทย เคยคิดเรื่องนี้ไว้แล้ว และเมื่อมีการสนับสนุนจากท่านนายกก็เร่งรัดได้เอาเข้าจริงคำว่าปืนเถื่อน ที่จะต้องคืนรัฐ ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธปืนแต่ยังหมาย รวมถึงสิ่งเทียมอาวุธปืนด้วย เพราะมีอานุภาพร้ายแรงทำให้เสียชีวิตได้นี่คือโอกาสที่ดีผู้ครอบครองที่มีไว้กำลังทำผิดกฎหมาย แต่ถ้านำมามอบให้ราชการท่านก็ได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้ว